สวัสดีน้องคราวคุณพ่อตื่นยังครับคุณพ่อตื่นยัง ไปดูพี่กวาวดีกว่า พี่กวาว พ่ออัวตื่นยังคะ น่าจะยังใช่ไหม เดี๋ยวรอพ่อตื่นนะโอเคไหม วันนี้งานเช้า
A few moments later.
เมื่อคืนได้ดูบอลไหมครับพี่
ไม่ให้ดูอ่ะ วันนี้ต้องตื่นเช้าไง
วันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่โอ๊ต
วันนี้เราจะไปยูโรครับเชียร์อังกฤษ ครับ วางอังกฤษไว้ไหมเนี่ย
ไม่ครับผมสเปนพี่
จริงไหมเนี่ย ไอสัตว์รวยแล้วพี่เฮีย สร้างตัวได้แล้วว่ะโอเคโอเคอย่าลืมพี่นะ
ครับผม
รวยแล้วอย่าลืมพี่นี่จะไปถ่ายโฆษณาครับ Cosdent ครับเพราะว่าเราได้ พรีเซนเตอร์นะครับของ Cosdent เกี่ยวกับเรื่องการทำฟันนั้นไปครับก่อนที่เราจะสายในวันนี้ กล้องซ้อนกล้องซ้อนอะไรไปหมดแล้ว อ๋ออันนี้ vlog Cosdent
ครับ
อันนี้ vlog มัน
ใช่ครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมชีวิตผมไม่ได้อยู่แบบสงบสุขหรอกครับผมต้องทำหลายอย่างไปครับ จะ9 โมงแล้วครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวฝ้ายอาจจะขอเน้นที่ขอโทษค่ะลุคแรกนิดนึงนะคะมากกว่าลุคที่เป็นช่างภาพกับนักร้องค่ะ
ได้ครับ
ได้เป็นแบบว่า
สูทฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คืออาจจะเป็นช่วงที่ครึ่งตัวอาจจะเยอะนิดนึงอยากให้เห็นช่วงฟัน
ได้ครับ ได้ครับ
มีแบบ concern ตรงไหนที่ไม่มั่นใจ
ไม่เลยฮะ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะโอเค
สบายครับ
ไม่ถอดเสื้อครับ
อ๋อ
กูเห็นหัวนมพี่
ไม่
เอ้า
ไม่เซ็กซี่เลย
ถอดกางเกงได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปติดเซ็กซี่ก็
ถอดกางเกง
ถ้าพวกพี่ไม่ติดผมก็ไม่ติดผมก็ไม่ติดนะฮะเห็นกันก็ไม่ว่ากันนะ
ไม่ติด โอเค โอเคลุกกันเต็มมาแล้วค่ะ
ได้ครับผม
พอดีฝ้ายเป็นทางคนดูด้วยแล้วก็ทำกราฟิกเองด้วยเดี๋ยวตรงกันเดี๋ยวขอสูตร
อ๋อ จะได้ไปดูว่าเดี๋ยวจะได้วาง
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำ
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
มัน อดทนนิดนึงอดทน
เนี่ย ตื่นเช้ามาเจอตลกตลกนี้อีกแล้ว
จริงจังนะคะเนี่ย
ได้ครับสบายมากเลยครับ
หมูปิ้งหมูปิ้งเดี๋ยวไปเอาให้นะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
แป๊บเดียว
เชื่อ
สบาย
จริง
ไม่เจอกันนานสุด
มากคิดถึง
ๆช่างแต่งหน้าที่เซเลบที่สุดในเมืองไทย
ที่มีชื่อเสียงว่า แต่นี้
ชันแล้วล่ะ
ดู
ป้าเราอยากกินอาหารไฮโซเลยอะ
100 200
ไฮโซเดียม
100 200ก็ได้นะพี่
จุกๆไปเลย
จุกเฮ้ยโหเนื้อดีแน่เลยอะ
เขาบอกว่าเขาเตรียมไว้ให้แรมฉันก็บอกฉันกินหมูค่ะ
พี่กินผู้ชายค่ะ
อันนั้นน่ะกินอยู่แล้ว บอกให้รับพนักงานหล่อๆมาบ้าง
พี่เอาจริงนะหลังๆอะที่มาสมัครอะผู้หญิงของนั้นเลย
อ๋อเหรอ
แม้กระทั่งตัดต่อยัง
ผู้ชายเนี่ยเหรอ
เฮ้ยผู้หญิงก็มีหลังๆอะมาประสานงานเนี่ยหญิงล้วน
เอาเหรอ พนักงาน เออเขาคัดพนักงานผู้ชาย
แต่ว่าประสานงานเคยอยากได้ผู้ชายนะแต่ว่าที่มาสมัครอะหญิงล้วนเลย
เออ หญิงล้วน
บัญชีก็หญิง merchandise ก็หญิง อ๋อมีแก๊ง OB กับแก๊งตากล้องชายล้วน
แต่ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย
แก
พี่ เอากล้องกระแทกดิ บูลลี่มึงนะเนี่ย
อันนี้ตากล้องอ๋อโอเคไม่ได้
แรงมาก
ล่าสุดตรวจร่างกายเฮียทั้งน้ำตาลเกินทั้งไขมันเกินเฮียก็เลยถามว่าเออเนี่ยพี่เป็นห่วงสุขภาพเดี๋ยวพี่ลดขนมให้จะได้ไม่ต้องมากินกันเยอะไอ้เฮียโวยวายอย่าเลยไอ้เฮียโวยวายอย่าเลยไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แล้วพี่เคยเห็นโชว์บัตรพนักงานให้พี่ดูยังว่ารูปเป็นรูปยังไง
บัตรพนักงานฉัน
ไหนดูดิ
เอสุภัชราใสไปเลย
มีขีดเป็นเซวิกด้วย
เสาไฟฟ้าเลย ไอสัตว์จำได้แล้วพรุ่งนี้5 งาน
อุ้ย งานละ2 ชั่วโมงเหรอโทษนะพี่ยศ
ไม่เกินจริง
พูดแต่งานสบายทั้งนั้นนะงานรับกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งดิ้งอย่างเงี้ยเออ
นางรับกินข้าว เด็ก
ตีเลยงานสบายทั้งนั้น
Life too short to go through it alone. When I met you, you left an open door. I keep checking in to see if you're still home.
ระหว่างที่คนอื่นเขาทำงานกันวุ่นวายวุ่นวายในท่องเมนูอาหารท่องงึมงำงึมงำงึมงำอยู่คนเดียวกูเลยจะเชื่อ
นี่คือแบบกินคั่วกลิ้งกันไหม
พี่บอยกินเนื้อเปล่าอ่ะ
ไม่หยุด ไม่หยุดเลย
อุ้ยกูกินเนื้อไหม
ที่หนักมาเหอะไอ้เหี้ยแดกหมดอะ
เออเหอะเขา
เออ
กิน
จะกิ้งไอ้เหี้ยจะคั่วก่อนแล้วกิ้งหรือกิ้งก่อนแล้วมาคั่วแดกหมดอะแดกหมดอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเลยจะเชื่อ จนกูแต่งหน้าเสร็จแล้วอะ
นี่คือเธอยังไม่กดส่งอีกเหรอ
จนกูแต่งหน้าเสร็จแล้วยังไม่ได้กดสั่งเลย
ยังไม่กดส่ง
ยัง
ยังไม่กดสั่งเลยแค่ดูเมนูอย่างเดียวที่เป็นประเภทเดียวกับที่มาเปิดเมนู Netflix แล้วก็ปิดปิดปิด ดูเมนูไปเรื่อยชั่วโมงนึงก็ไม่รู้ดูเหี้ยอะไรปิด พ่อครับเดี๋ยวเย็นนี้เตะบอลนะครับ
ไม่อยากเข้ากล้องด้วย โอ้จะส่องกระจกหรือเปล่า
เอางี้ก็คือ กูเหมือนหมอฟันแล้วตอนนี้ ขายต่อเฟียไหม
ขายกี่บาทครับพี่โอ๊ต
อันนี้เอา body หรือว่าเอาเลนอย่างเดียว
body อย่างเดียวครับ
body อย่างเดียว 240,000 240,000
มีผ่อนสัก20 ปีไหมพี่
มึงเคยจะทำงานกู20 ปีเลยเหรอ ลูกบวชเลยเฮีย
พี่ว่าวันนี้เราจะไม่เลิก
วันนี้เราไม่เลิก6 โมงเย็นเราต้องเลิกก่อนเบรก
ที่โพสเก่งที่สุด
โอ๊ตทำได้
ฉีดยากูอีกแล้วเนี่ยอยากกลับบ้านเร็วก็อย่างเงี้ย พออยากกลับบ้านแล้วก็ฉีดเดี๋ยวโอ้ศิลปินเก่งอย่างนั้นอย่างนี้
เราก็มีลูกมีผัวต้องดูแลไหมโอ๊ต
เทียบได้เลยกับอั้มพัชราภา
จะมาเป็นคุณโอ๊ตเหมือนกันไม่ได้
You're conflicted, got my suspicions that you don't wanna lose this feeling. Try to be
แย่พี่โอ๊ตขำเลย
but I know you don't mean it. I know, yeah, yeah. You don't wanna lose this feeling. You don't wanna lose this feeling. Ooh, yeah.
อย่ายิ้มเยอะนะครับจ้องฟันหนูอยู่นะครับ เอาไปครับ
ก็คือต่อให้ที่นี่พี่เสร็จไว
เสร็จไว้เท่าเดิมเพราะว่าต้องเข้าออฟฟิศ
ใช่
แล้วก็เย็นนี้มีไลฟ์กับป๋องกับแจ็คเสร็จคืนนี้ก็มีงานต้อนรับอะตอมกับอาแกมมี่ พรุ่งนี้5 งาน เปลี่ยนชุดไอ้ฟี่ไอ้สัตว์ก่อนที่มึงจะคุยกับกูเยอะเปลี่ยนชุดก่อนไอ้เหี้ยชุดแรกผ่านแล้ว
ยิ้มเลย
ต่อที่ได้
อยากสักชื่อลูกค้าเลยอ่ะอยากสักชื่อ
I love my job เลยอ่ะ
อันนี้ตัวอย่างของลูกค้าที่น่ารักนะครับไม่มีอะไรพูดลอยๆไม่ใช่แต่ลูกค้าน่ารักก็จะเนี่ยเราก็จะขยันทำงานกันแบบเห็นปะ
ฟังพี่โอ๊ตพูดดีกว่าค่ะ
เนี่ยคนแก่จะคุยเรื่องเก่าแล้ว
อดีต7 ปีที่แล้วพี่ก็30แล้วจ้า
ผมทันไอ้เนี่ยทองกวาวกับขาวอะผมเลยมาตั้งคนรักลูกทุ่ง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง กับพี่ตัวโตมาเฮียไม่กลัวเฮียอะไรอย่างทุกวันนี้ผีเผลอไม่กลัวอะไรเฮียเดินชิวเลยกลัวแม่อย่างเดียว
ตอนนั้นผมประมาณ5 ขวบ6 ขวบมั้งครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิด
ยังนั่งรีบไปกันอยู่เลยอ่ะ
ฉันก็นั่งเล่นกัน
เด็กๆนั่นเลยกันกันครับแต่ไปกันเพื่อน
อะไรหรอ
You got me going into overdrive. Too busy, can you leave a message by the tone? You got me wrapped around in summertime. Yeah, yeah. I need to know we'll fall in love right here and now. Call me up whenever you're feeling low.
อย่าบอกว่าชุด2เสร็จแล้ว
ยัง เอาจริงถ้าเขาต้องการควันขนาดนี้กูโทรตามเมื่อวานเพิ่งมีคนมาฉีดยุงในหมู่บ้านกูพอดี
Put 'em up, put 'em up, come and show me. I guess we'll never know it all, all, on it. Put 'em up, put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind.
สู้นะขนม ขนม
พี่ยศครับผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เราถ่ายกันเร็วมากเลยครับ
เร็วป่ะ
ผมว่าเร็วนะครับพี่
พี่มืออาชีพป่ะวะพี่
สุดๆเลยครับพี่
ไอ้เหี้ยมตอบประชดปะเนี่ย
ผมไม่เคยประชดพี่อยู่แล้ว
โอเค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 
นี่เหมือนทีมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพักเที่ยงกันนะครับ
ได้เลย
จริงไหมครับ
เราก็จะได้กินข้าวไง
ปลาหมดแล้วเหรอ
ส่วนที่3ครับ
อาหารเป็นไงบ้างครับ
โอ้อร่อยพี่บอยเขาเรื่องอาหารอร่อยผู้ชายเนี่ยต้องยกเขาอยู่แล้ว
ผู้ชายยกให้แต่ไม่มีนะ ไม่มี
หลับตานะคะ
พูดได้ไหมครับพี่ที่เขาเปิดมือถือให้เราดูเมื่อกี้พูดได้ปะล่ะ
เดี๋ยวอันนั้น มันไม่ใช่ของเรา
โอเคชอบมากเปิดรูป reference ให้ดูชับ
หรอขอดูบ้างดิขอดูบ้างดิ น่าสนใจแกเรื่องเนี้ย
เกาครับ
นี่เกา บอกแล้วว่าอ่อนไม่ได้
เกา เกา เกา
เกากี้อะไร
เกา
เกากี้แหละเกากี้แหละ
มิสเตอร์โจนาธานเกาครับ
ใช่พี่แชมป์อันนี้ดีอันนี้ดี น่ารักน่ารัก มอนดูให้หน่อยมอนดูเต็มให้หน่อยมอน
ระวังยัดไปเจออะไรมั่วซั่วนะครับเจออะไรมั่วซั่วนะครับบอกก็ได้ครับบอกก็ได้
3 2 1โอเคค่ะ
ขอบคุณครับสนุกมากเลยฮะ
และ speed ครับผม
และ speed ครับในระหว่างนี้นะครับเราก็จะถอดถุงเท้าคืนนะครับทีมงานที่น่ารักของเราวันนี้เป็นวันแรกที่เราถ่ายงานแล้วก็เราเลิกก่อนเบรก4ชั่วโมงครับมีอยู่จริงอันนี้เป็นเรื่องของลูกค้าที่น่ารักแล้วก็สามารถผ่านได้ภายในประมาณสัก 5-6 รูปจริงๆแล้วหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตทำไมฟันสวยจังอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมทำวีเนียร์มารอบที่แล้วเนี่ย11 ปีที่แล้ว นานมากแทบจะเข้ามาใหม่ๆในเมืองไทยเลยแล้วก็ทำมา11ปีหลายคนก็ไม่เคยรู้ว่าเคยทำวีเนียร์มาแต่ว่าพอมัน10ปีใช่ไหมเท่าที่คุยกับคุณหมอมันควรจะ maintenance ใหญ่ทีนึงเพราะว่าฟันของเราอ่ะพอมันใช้มา10ปีแล้วมันก็มีกร่อนมีแบบบิ่นของเซรามิกอันเก่าอะไรเงี้ยก็เลยคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาอ้าวเป็นพรีเซนเตอร์ไปซะเลยครับให้มันจบๆทีเดียวเพราะว่าเขาฉลองครบรอบ10ปีครับของ Cosdent นะครับเท่ากับฟันโอ๊ตปราโมทย์เลยไม่น่าเชื่อกำเนิดมาพร้อมกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นแคมเปญของทาง Cosdent นะครับครบรอบ10ปีนะครับฉลองความสำเร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีสาขาใหม่นะตอนแรกก็มีสาขาพระราม9ใช่ไหมแล้วเขาก็มีสาขาสยามล่าสุดที่เขากำลังจะเปิดเขาจะเปิดสาขาที่เกสรทาวเวอร์ครับผมเห็นแบบตัวอย่างที่เขาสเก็ตออกมาแล้วพรีเมียมสุดๆเพราะว่าเอาจริงถ้าคนอยู่ในวงการทำฟันแล้วก็ทำวีเนียร์คุณจะรู้เลยว่าราคาไม่ได้ถูกแต่ที่สำคัญคือนอกจากราคาไม่ถูกคุณต้องเจอร้านที่มีคุณภาพด้วยผมเห็นเพื่อนบางคนอ่ะทำมากัดแอปเปิลอ่ะแล้วคือวีเนียร์แถมติดแอปเปิลไปก็มีฉะนั้นระวังบางทีไปกัดอะไรแล้วมันแบบวัสดุคุณภาพมันไม่ดีมันก็อากาศจะเกิดแบบอาการแบบบิ่นได้หรือว่าฟันหลุดได้ถ้าแบบแปะมาไม่ดีแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าร้านไหนทำไม่ดีแล้วจะมีกลิ่นปากระวังเพราะว่ามันเป็นกลิ่นปากมังกรเวลาคุณไปคุยกับเขาอย่างเงี้ย ฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีๆเสียบุคลิกหมดฉะนั้นนี่ที่สำคัญเลยคือต้องมีร้านที่คุณภาพแล้วก็ไว้ใจได้ครับใครที่สนใจนะทำฟันแบบโอ๊ตปราโมทย์บอกเข้ามาเลยแบบพี่ผมอยากฟันสวยพี่โอ๊ตเข้ามาคุยได้เลยนะครับตอนนี้เขากำลังมีแคมเปญดีๆแบบนี้อยู่นะครับฝากด้วยนะครับผมสัมผัสประสบการณ์การออกแบบรอยยิ้มใหม่ให้คุณนะครับที่ Cosdent คืออย่างนี้อธิบายก่อนการทำฟันวีเนียร์มันไม่ใช่แค่ทำฟันอย่างเดียวนะคุณมันแทบจะเรียกว่าเป็นการปรับรูปหน้าคุณครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนะสมมติฟันเราไม่สวยใช่ไหมเวลาเรายิ้มอะเวลาเจอมุกตลกเงี้ยเฮ้ย มันต้องรีบเก็บแต่ถ้าคุณฟันสวยใช่ไหมมันก็ออกแบบรอยยิ้มใหม่ซึ่งคุณหมอก็จะบอกเลยว่าคุณโอ๊ตอะยิ้มบางทีมุมขวาตกไปนิดนึงฉะนั้นพอทำฟันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะปรับรูปเหงือกปรับอะไรหลายอย่างฉะนั้นถ้าใครอยากมีรอยยิ้มที่สวยออกแบบรอยยิ้มใหม่ใครที่สนใจก็แวะไปไม่ต้องไปทำวีเนียร์ก็ได้นะเขามีหลายอย่างดูแลเรื่องหินปูนขอบฟันอะไรเอ่ยต่างๆใดๆเยอะแยะมากมายนะครับก็แวะกันไปนะครับใครอยากมีรอยยิ้มสวยแบบนี้ครับขอบคุณ Cosdent ด้วยนะครับที่ดูแลกันหลังจากนี้เวลาผมพูดในรายการผมก็จะยิ้มตลอดเวลาก็โชว์ฟันไง ไม่ได้ถูกนะเขาก็ทำกันก็มันก็มีราคาอยู่เหมือนเติม option อ่ะเหมือนกูจัดชุดแต่งมาใหม่อ่ะพี่เป็นไงรถยังมีชุดแต่งบาบัสเลยเหี้ยฟันกูจะมันจะมีชุดแต่งไม่ได้ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเย้
Oh baby it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I don't know what can't stop. 이루어질 거야. Oh, I'll take you to the moon. Na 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 na.